สิบประเทศที่คนญี่ปุ่นชอบไปเที่ยว จะมีประเทศอะไรบ้าง วันนี้ท็อปสิบ ห้าห้าห้า รวบรวมข้อมูลว่าคนญี่ปุ่นชอบไปเที่ยวประเทศอะไร จะมีประเทศไทยหรือเปล่า ไปดูกันได้เลย เริ่มจากอันดับที่สิบ ได้แก่ประเทศไทย ชาวญี่ปุ่นจำนวนมากชื่นชอบสภาพอากาศแบบเขตร้อน และบรรยากาศสบายๆของประเทศไทย จุดหมายปลายทางยอดนิยมของคนญี่ปุ่นได้แก่กรุงเทพ ภูเก็ต และเชียงใหม่ อันดับที่เก้า ได้แก่ ไต้หวัน เพื่อนบ้านทางตะวันออกของญี่ปุ่น ไต้หวันเป็นจุดมุ่งหมายปลายทางยอดนิยมของคนญี่ปุ่น นักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นมักเพลิดเพลินกับอาหารอร่อยในตลาดกลางคืนของไต้หวัน และได้ไปเยี่ยมชมความงามตามธรรมชาติของเกาะไต้หวันซึ่งมีความงดงามอย่างมาก อันดับที่แปด ได้แก่ เกาหลีใต้ ประเทศเกาหลีใต้เป็นเพื่อนบ้านทางตอนใต้ของญี่ปุ่น ได้กลายเป็นจุดมุ่งหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับนักเดินทางในเวลาไม่เพียงกี่ปีเท่านั้น หลายคนเพลิดเพลินกับกรุงโซลที่มีผู้คนพลุกพล่าน รวมทั้งไปชื่นชมทิวทัศน์อันงดงามของเกาะเชจู อันดับที่เจ็ด ได้แก่แคนาดา นักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นชื่นชอบความงามตามธรรมชาติของแคนาดาอย่างมาก รวมทั้งการไปเยี่ยมชมน้ำตกไนแองการา เทือกเขาร็อกกี้ และอุทยานแห่งชาติในแคนาดาซึ่งมีความสวยงาม อันดับที่หก ออสเตรเลีย ชาวญี่ปุ่นจำนวนมากชอบวิถีชีวิตแบบสบายๆ และธรรมชาติที่งดงามของออสเตรเลีย จุดมุ่งหมายปลายทางยอดนิยมของคนญี่ปุ่นที่ไปออสเตรเลียได้แก่ ซิดนีย์ และเมลเบิร์น อันดับที่ห้า ได้แก่ เยอรมนี เบียร์เยอรมันเป็นที่ขึ้นชื่อลือชาว่าเยี่ยม นักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นจำนวนมากคือความใฝ่ฝันในการไปลิ้มลองเบียร์เยอรมัน จุดหมายปลายทางยอดนิยมของประเทศเยอรมันที่คนญี่ปุ่นชอบไปได้แก่เบอร์ลิน มิวนิก และภูเขาไรน์ อันดับที่สี่ สหราชอาณาจักร วัฒนธรรมและประวัติศาสตร์อังกฤษเป็นที่นิยมอย่างมากในหมู่นักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่น หลายคนชอบไปเยี่ยมชมสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของลอนดอน เช่น พระราชวังบักกิงแฮม หอคอยแห่งลอนดอน รวมทั้งการไปเที่ยวชื่นชมชนบทที่งดงามของประเทศสกอตแลนด์และเวลส์อีกด้วย อันดับที่สาม ได้แก่ อิตาลี ประเทศอิตาลีเป็นหนึ่งในประเทศที่ชาวญี่ปุ่นนิยม เพราะมีความร่ำรวยทางประวัติศาสตร์ ศิลปะ และวัฒนธรรม เมืองโปรดที่คนญี่ปุ่นชอบไปมีทั้งโรม เวนิส และฟลอเรนซ์ อันดับที่สอง ได้แก่ฝรั่งเศส คนญี่ปุ่นชอบความโรแมนติก และอาหารอร่อยๆในฝรั่งเศส ปารีสคือเมืองแห่งความรัก เป็นจุดมุ่งหมายปลายทางยอดนิยมของคนญี่ปุ่น และอันดับที่หนึ่ง ได้แก่ สหรัฐอเมริกา ชาวญี่ปุ่นจำนวนมากชอบไปสถานที่ยอดนิยมในอเมริกา เช่น นิวยอร์กซิตี้ ลอสแองเจลิส และฮาวาย พวกเขาสนุกและสัมผัสกับวัฒนธรรม และมีความบันเทิงที่หลากหลายในสหรัฐอเมริกา จึงเป็นอันดับหนึ่งที่คนญี่ปุ่นชื่นชอบไปอเมริกามากที่สุด ก็จบแล้วนะครับกับ สิบ ประเทศที่คนญี่ปุ่นชอบไปเที่ยว อย่างน้อยใน สิบ ประเทศก็มีประเทศไทยติดมาด้วย จริงๆ คนญี่ปุ่นก็มาเที่ยวในประเทศไทยค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้ก็จบแล้ว ถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ